โอ้โห เป็นห่วง
เดี๋ยวแต่ไกลเดี๋ยวเฮ็ดหยังนี่อายออก
มึงเลิกไปตั้งหลายคนอ่ะ
เห็นปายมาพูดมาบ่นตรงนี้มาประกาศ ปายประกาศแรงที่ใหญ่แล้ว ดีแล้วไม่ได้รู้สึกตัวบ้างไอ้นี่
ไม่กลัวกันเลยว่ะ
มันไม่กลัวแต่คนอื่นเขากลัว ว่าเขาหลอกว่าโควิดไม่มีอะไรเงี้ย
เฮ้ย4408ล้อเป็นแผล
เข้าใจป่ะ
ล้อเป็นแผลนี่หว่าหัวจักร
แก่งกระแสเข้าอยู่อีกคันเลย เออมันติดอยู่คู่กันด้วยบ้านเดียวกันด้วย นั่นลูกตะรวย ด่าพ่อนะพ่อผมด่า กูมันแบ่งหน้า เขาพูดนะพูดอะไรไม่เคย
เมื่อกี้ได้เสียงคอดังตึก
เฮ้ยลูกใครวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจับไปหน่อยดิ ใครวะ ใครวะนะลูกใครวะ ลูกอีกบอยเหรอวะ ใครล่ะ ใช่เลย ใช่ บอย ลูกบอย